บัดนี้เป็นครั้งที่ 89 ตรงกับวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ข้าพเจ้านายสุนทร ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, diṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสถิ ทัสหิจตุโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยัตอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขสักภควาสักเกสุวิหารติอบิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจตุโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนุนะปยัมปิเยนะภควาเตนุปสังคเมยามะอุปสังกมิตวาภควาโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะพลวาปุริโสสัมมันจิตังวา พาหังปสาริยปาสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิง เทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะอิมัง ธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารทีวะเนตานิกเหตวาอินทยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเจตวาขีลังเจตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจารันติ สุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคเตคตาเส นะเตขมิสันติอบายะภูมิงปหายะมานุสังเท หังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขอปราภิกขูอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตะมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตารติเยปิเตภิกขเวภวิสันตินะอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตารติอติขิสามิภิกขเวเทวกายานัง ขิตยิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถะสาธุกังมนะสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเต ติโข เต ภิกขู ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ สัทธะภุมมา ตทัสสิตา เยสิตาคิริรัพพลัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวสัลลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตมะนะสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลา ภิญโญปัญจสตะสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปะตุระยุญาณัง อมนุสสานทัสนังละเปเกสะสมัทธขุงสหสังอะทัสสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสพาพุตาหุงตัญจะสพังอภิญญายะวะวะกิตวานจักมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาทภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปโสตตะ สัตตะสหัสสาวยขาภุมากปิละวัตตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังชัสสะหัสสาวุเหมวตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังสาตากิลาติสะหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังอิเจเตโส ละสสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนัง กุมหิรวราชคาหิโกเวปุลัสสะนิเวสนังพิญโยนังสะสะสะ ตะสะสังยขานังปะยิรูปาสติกุมหิรราชคาหิโกโสปาคสะมิติงวนังปุริมัติ ปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันทัพพานังอาธิปเตมหาราชายสัสสิโนสัสสะสิโสปุตตาปิตตสภาโวอินทนามามหัพพลาอินทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสภาโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง ปุปัญจ ปัจฉิบัญจะทิสังราชา วิรูปักโขปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสภาโมอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังอุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตาปสาสติยขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสภาโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังปุริมาทิสังนรัตโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจะตุโรทิสาทันทัลละมานาอัตถังสุวเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาคูวัญจะนิกาสถามายากูเตนทุเวเตนทุวิภูจวิทพุโตสหจันทาโนกามเสโถจะกินุบันทุนิมันนุ ถูจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมหารุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนางอาถาคุสะมหา อาขานุอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจกากัมพลสะตระอาคูปยาคาสหายาติภิ ยามุนาทะตรัฏฐาจาอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคสุปาคสะมิติงวนางนาเยนาคราเชสหสาหรันเตหิภาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตถานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังจิตาวชิรทัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัตเถเตอิทิมันโตชุติ อิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวกสาเวปะจิตติสุจิตติจะปหารโทนามูจิสหสตัญจาภะลิปุตตานังสัพเพเวโรจทนามกา สันนาหิตวาพลิงเสนางสังลาหุปัฏฐะพุมปาขมุงสมโยธานิพัฒทันเตภิกขุนังสะมิติงมนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาสมจยะสัสสะสหเมตากาลุกนากายิกาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทะตถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังเวโถจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสุปะนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยะสูปสิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานัคตานิปุรคิตวาอาคูบันทวลาหกาวรสุนังวาสโวเสโถ สักโคปาคะปุรินทโททัสเสเตทะสทากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสิโนโมทามนา อภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคา อัฏฐาคูสะหาภูเทวาชลามคิสิขาริวะ อริทกาจะโรชาจะอุมาปุภะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรเรียรุอจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัสเสเตทะสทากายาสเพนานัตตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนัง Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. <coughs> Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. บทสวดชุลชัยปกรณ์ Namo me buddhatejasā ratanattayadhammikā tejapasiddhi pasīdevā nārāyaparamesurā siddhibrahmā ca indā ca catulokā gambhīrakkhakā samuddā bhūtuṅgaṅgā ca sabrahmajayapasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi udadhī nadi nadī, jaya jaya gaganalatanalanisai nirayasai senamerurājabala narajī, jaya jaya gambhīrasombhī nāgendanāgī pisācabhūtakālī, jaya jaya dunnimittarogī, jaya jaya siṅgīsudādānamukhajā, jaya jaya varuṇṇamukhasātrā, jaya jaya campādināgakulagandhaka, ชยชย gajjagonnaturaṅga sukarabhujaṅga sīhabyagghadīpā jaya jaya varuṇṇamukhayātrā jita jita senārī puna suddhi naradī jaya jaya sukhā sukhā jīvī jaya jaya dharaṇītale sadā sujayā jaya jaya dharaṇī santin sadā jaya jaya maṅkarājaraññā bhavagge jaya jaya varuṇṇayakkhe jaya jaya rakkhase surabhujatejā jaya jaya brahmendagaṇā jaya jaya rājādhirāja sājjai jaya jaya paṭhaviṃ sabbaṃ jaya jaya arahantā paccekabuddhasāvaṃ jaya jaya mahesuro haro harindevā jaya jaya brahmā surakkho jaya jaya nāgo viruḷhako virūpakkho candimā ravi indo ca venateyyo ca kuvero varuṇopi ca aggi vāyo ca pājuṇho kumāro dhataraṭṭhako aṭṭhārasa mahādevā siddhitāpasa-ādayo isino sāvakā sabbā jaya rāmo bhavantu te. Jaya dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ etena jayatejena jayasotthī bhavantu te. Etena buddhatejena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā indagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā devagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā nāgagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā sabrahmagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā rakkhantu sabbasattānaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ. Ye keci ye kāci ยากาจิปัฏนาเตสัง สัพเพปุเรนตุมโนรถายุตกาเลปวัสสันตุปวัสสังวัสสาวราหากาโรคาจุปัตถวาเตสังนิวารันตุจะสัพพรากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหังบทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวัมเมสุตตังเอกังสัพพยังภควาสาวัตถิยังวิหารติมหาเชตวันเนอนาคบินทิกัสสะอาราเมตตะโคภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติพทันเตติเตภิกขูภควะโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิสวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขารานิจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาติคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานีกโรติสัพเพสังขารา อนิจจาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานัง ทิตวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังอิ ทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติ อุตตาเนกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติธัมมโวจะภควาตมนาเตภิกขุภควโต ภาสีตังอภินันทุนติบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนั้นวาขเมยะนัปปติกังเหอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาตีตัมปะหีนันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังอุปังตังวิทามนุภูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโล สังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอติคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคะปัจเจเวคณะสัพเพสังขารานิจจานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงสิ่งทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมอนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยวาจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนขันปัจจาวิญญาณ จุดโทเอาอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนนทัพปัทวิงซึ่งแผ่นดินกลิงคลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตทางหาประโยชน์ไม่ได้ปนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชันติอันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสร้างอุปสโมสุโค ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสู่จมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ไม่ยอมไม่มีกับเราเลยบทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุศลังกัมมังสัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาธิคายุกาสถาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุสุขิตาทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามตินางสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโททิกเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะพวันตุปูชิตาโสถิงคโรเตอโรนเตถาวิหารมันเดเรเทราจะมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปติอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุกิตาภวันตุเตชราภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิภุคัสสะอรุณตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมสัทธัมมัทราชปุคราสังโฆหุนตุสมะโควะทายะจะหิตายะจะอัมเหระขะตุสัทธัมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุถิงสัมปา กุณยามะธเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาลิเทโวปวัสตุวุธิภาวายสัตตนังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตชังนิจังรักขันติปุตกังเอวังธเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทาเทวตายุอุโยชนะคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sumaṅgalagāthā. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิอันตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งวัตถุเลสได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพและฤทธานุภาพและเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองบูชาทุกประการเทอญ สาธุ